สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอายกมือนำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกดี บอกคือดังแหมบแต่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณปู่คุณย่า
คุณคุณย่า
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
ทุกทุกคนครับ
ทุกคนครับ
ยูโรมาหาปู่
คุณ ปู
ฮะ เอามือออกจากปากว่ายูโรมาหาปู่ครับ
มาหาปูครับ
โอ้ยจักเว้าอีหยังเว้าชัดๆเว้าดีๆ
บอกดังๆ
เว้าดังๆยูโรมาหาปู่ครับ
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
มาหยัง มาหาปู่ครับ
มาหาปูครับ
ยูโรอยากได้หยัง
หมี
อยากได้หมี หมีตัวใด หมีตัวใด ใส่หมีตัวใด ใส่ชี้เบิ่ง หมีตัวใด หมีตัวใด
เ
ฮะหมีใหญ่ๆน่ะ เอาย่างไปอุ้มเบิ่งไปย่างไปอุ้มเบิ่งจ้ะอุ้มขึ้นอยู่บ่เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อิหยังเกาะอุ้มได้บ่อุ้มขึ้นเบิ่ง อุ้มบ่ได้อุ้มเบิ่งไหม
อุ้มมึง
อุ้มเบิ่งเทื่อมันขึ้นเร็วๆ อุ้มเบิ่งดูเทื่อมันขึ้น อุ้มเบิ่ง โอ้ยหมุนเบิดแล้วบ่นอนกู อุ้มขึ้น อุ้ม
ได้บ่ เอาสิเมื่อ
อุ้มได้อยู่บ่ อุ้มได้อยู่บ่ อุ้มบ่ได้ก็หอมแก้มมันซะหอมแก้มมันเลย เออ เออ ฮะ อุ้มหมีบ่ได้เอากระต่ายซั่นกระต่ายอุ้มได้อยู่บ่นี่ กระต่ายมันเว้าได้พร้อมเด้กระต่าย เนี่ยนี่ล่ะ กระต่ายนี่เว้าได้นำเด้ เอามาเบิ่งมันเว้าได้เด้อกระต่ายน่ะมันเว้านำได้เด้อโอ้โอ้ตกตก เอาอยู่บ่โอ้ตกตกตก
เอาไปให้กูโพสให้ไป มันเว้าได้อยู่บ่นั่นน่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ตกตก เอานอนลง เอา <laughs> นิสัยวะมันบอกจังไดวะลืมแล้ว ไสวะมันกดหม้องใดวะ เอาไปกอดเบิ่งเร็วๆไปกอดหมีใหญ่
ไปก่อนที่แรงไปก่อนเอา
กอดหอมแก้มมันนำ หอมแก้ม ลุกยืนขึ้นจุบตามันนะหอมตามันนะหอมตามัน เออของใดอยากได้บ่ อยากได้บ่ อยากได้บ่ ฮะ อยากได้ <laughs> อุ้มมึงดูมันอุ้มขึ้นอยู่บ่เอาตัวน้อยๆนี่ออกก่อน เอาตัวน้อยๆออกก่อน
กระต่ายออกก่อน
เอาตัวน้อยๆออกมาวางไว้ทางนี้เอามาวางไว้ทางนี้ เอาออกมาโอ้ เออวางไว้อุ้มเบิ่งบานอุ้มตัวใหญ่ๆเบิ่งบานอุ้มขึ้นอยู่บ่ เอาดีๆเด้อมันตกเด้อ อุ้มขึ้นอยู่บ่ บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ได้เด้อุ้มให้มันขึ้นจั่งได้ อุ้มเบิ่งอุ้มมาอุ้มเบิ่งใหม่ เอาเอาอุ้มตัวใดบัดเอาคือเก็บบัด <laughs> คือเก็บ เออ อยู่ไสบัด เออ ยูโรยูโรสิไปไสยูโรสิเมือแล้วบ่ สิเมือแล้วบ่
ครับ
กลับแล้วบ่
ครับเลยครับ
กลับแล้วครับอิหยังนี่ ลงละหวัดดีครับสิเอาหยัง สิเอาหยังเว้า
ขอเงินครับ
ฮะ เอาเงิน
เงินไปโรงเรียนบอกครูไว้ไว้
เอามือ เอามือออกจากปาก เอาหยังเกาะ
เอาเงิน
เอาเงิน
ไปโรงเรียนครับ
<laughs> เอาจักบาท
ว่าได้ไหมไปโรงเรียนครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
พออยู่บ่ เอาคือเอาน้อยแท้เอาอีกเอา
บ่พ่อบ่พ่อครับ
เอาอีกสวัสดีครับ
นับนับนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
อ้าว
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
จักบาทเลยนะ
สวัสดีครับ
หวัดดีนั่นเลยไหม
อ้าว
ดีครับก้มหัวลงน้ำเฮ็ดแนวใด
บ่เออเอา
ครับเออรับของมาเนี่ย
เอา เอานี่
รับของน้ำปูน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ยข้ามเบน
<laughs>
มันไปบอกมันบ่อยากเล่า
สวัสดีครับอืม
อ้าวยาเก็บบาทนี่อ้าวยาเก็บเก็บได้ปานใดน่ะ
โอ้เฮีย อืมเอา เอาเอาเฮียคือเฮีย
ได้จักได้จักบาทได้น่ะได้จักบาท
เอาเอาสวัสดีครับ
บัดดีไว้ไว้ บัดดีเอาเบิดเลย
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปยังสั่ง
<laughs> เอาไปเก็บก่อนจั่งมาเอาใหม่ไปเก็บก่อน
เอาไปเก็บในพ่อเดี๋ยวก่อน
เอาไปเก็บ อืม
มาหวัดดีเอาไหมบัดโอ้ย โอ้ยยาเก็บซะเนาะบัดมาเอาอีกมาเอาอีก มาเอาอีกสวัสดีครับเฮ็ดงามๆนี่มาลูกละ
บ่ทันพอบ่
ก้มหัวลงบ่ครับ
พอพอหรือยัง
บ่ครับ
พอหรือยังพอบ่
บ่อนพ่อครับว่านะ
พอหรือบ่พอหรือยังพอหรือยัง
ว่าเนี่ย
พอแล้วพอแล้วก็หนีซั้นบ่เอา
บ่พอเอาอีก โอ้ยเปรี้ยวอีก
ในจกปาก
โอ้ยเอาเบิดทั้งคนก็น่า
เอามาเอาใหม่
มาเอาไว้ไว้ว่าอันปู
เอาใหม่ เอาสวัสดีครับ
คันมึงบ่พอปูมึงบ่ได้เด้ยาบ่
สวัสดีครับ
นี่เด้
สวัสดีครับ เว้าเว้าพร้อมยูโรขอบยูโรขอบคุณครับ
นับนับ ว่ายูโรขอบคุณครับป
เอา
ู ว่า
เร็วๆ
ยูโร
ขึ้นครับ
อู
เว้าแห้งๆเว้าแห้งๆ
้ แต่ให้จับเบิ่งดูมันเป็นดังเมิบบ่
เว้าแห้งๆ
อ้าปากเบิ่งดูอ้าปากเบิ่งเพดานมันโหว่บ่ มันก็บ่เป็นหยังมันคือเว้าแนวนั้น เอา
ขอบคุณครับงามๆ
เอาหวัดดีเอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหวัดดีขอบคุณครับดีๆงามๆยกมือใส่หัวพร้อม
ยกใส่หัว
เออเอา
ก้มลงส่วนตัว
อืม เอาจักใบ เอาจักใบ เอา เออเอา
เอาเบิดนั่นจับเอาเบิด ให้ไหวปูสิบ่ให้จับเอาเบิดนั่นเอาเบิดน้ำปู ขอบคุณครับ โอ้ยนับบ่เดียวนี่ นับบ่ นับมาปัญญาเนี่ยเด้อ
โอ้ยเฮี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 ย เฮีย
อุ้ยคือได้หลายแท้
พอหรือยัง
พอแล้ว
พอแล้ว
พ่อละเมื่อ ห้วย
เอา <laughs>
ห้วยมาเอา มาเอาให้เบิดลูกเร็วๆ
เอาไว้เอามันเบิดเอา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก้มหัวลงได้ไหมลูกล่ะ
อืม
รับของเด้อปู
เอาใหญ่ขึ้น หาเงินเก่งๆเลี้ยงปู่เด้อ
ครับผม ว่าไว้ ครับผม
ไปเรียนหนังสือเก่งๆมื้อใดไปโรงเรียน มื้อใดไปโรงเรียน ฮะ
ไม่มี
มื้อใด
ไม่มี
มื้อนี้ มื้อนี้หรือมื้ออื่น
มื้ออื่นครับ
มือ
มื้ออื่น
มื้ออื่นวันหยังครับ
มันหยุด
เออ มื้ออื่นวันหยุด มื้ออื่นวันหยุดไป ไปหยังซั้น
วันจันทร์เว้าไม่โอ้ยเหงื่อแตก
เอาบ๊ายบายซั้นหวัดดีครับซะก่อนบ๊ายบาย
หวัดดีครับก่อน
หวัดดีครับ ขอบคุณครับ แล้วก็บ๊ายบาย
เฮ็ดจังซี่หวัดดีครับ
เร็วๆบ๊ายบายกล้อง
หวัดดีครับบ๊ายบายกล้องแม่
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ
จูบน้ำ
ยูโรกลับแล้วครับ เออบ่เว้าไป
ยูโรกลับเดี๋ยวครับว่าก่อน
ไป ไปไปสิไปไสก็ไปไปไป เออ
ไล่อันนั้นมันไล่โอ้ยเอามาพี่โจ
ให้ยามัน
โจเอามาพี่
หือ
เอาให้ไผซั้น บ่ให้ย่าให้ไผซั้น ยูโรสิเอาไปไสไปเมื่อฝนสิตกห่ำทาง
ยูโรจะไปเห็นหยังไปฝนสิห้าม ไอ้หวังมาไปเก็บเอาขาขยะ ไอ้หวังมาไปเก็บเอาขาขยะ
ไผสิเมือรถหยัง
มัน
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไผ ฮะ มอเตอร์ไซค์ไผ ฮะ โอ้ หัวเปียกเบิดล่ะตากแดด มาเข้าร่มเร็วๆ
อ้ามันเขินปูมัน
มา มาเร็วๆ
พ่อหรือยังพ่อหรือยังเงินน่ะ
ไปไปขึ้นรถซั้นไป ไปไปขึ้นรถ
ยังมาหวัดดียาก่อน
ไปขึ้นรถ
สวัสดียาก่อนเร็วๆสวัสดียาก่อนด้วย
หวัดดียาก่อนเร็ว เร็ว
ท่านได้บอกปูเริ่มเลย
หวัดดียาจังเมื่อ
ไปแม่ไปบอกปู่เหลิม
หวัดดีปูเฒ่าละบ่
ไปเข้าไปย่างไปหวัดดีปู่ เร็วๆไปพ่อก็สิไปนั่นไปเร็ว
เข้ามาเร็ว เข้ามา
บ่
ๆเอาบ่จั่งใดไปหวัดดีปู่ซะก่อนมา
เข้ามานี่ก่อน
มาหายานี่
เร็วๆพ่อจะพาเมื่อเข้ามานี่ก่อน
ไปบ๊ายบายปู่ซะก่อนพู้นมา เข้าไปบ๊ายบายปู่หวัดดีปู่
บ่
เร็วไว้
ไป
สวัสดียาก่อน
พ่อเหรอ
สวัสดียาก่อน
มันหน่อยบ่
โอ้ย ไปพานไปหวัดดีปู่
บ่
ไหวไปหวัดดีซะก่อนจั่งเมือสิบ่จั่งใด
ไปวัดดีปูจังเมื่อ
หวัดดีก่อนจั่งเมือ
แต่ข้าวเดียวไป
โอ้ลูกบักอันนี้
เอาเมื่อก่อนเด้อ
อ่ามึงเอ้ย
ว่า ว่า เมื่อไหร่เด้อ บอกปูก่อน เมื่อไหร่เด้อครับ สวัสดีครับผมโอ้ย
เอาคือว่าเบาดังแม่แม่
สวัสดี
เอาลงไปวัดลงไปหวัดดีปู่งาม
สวัสดีปู
ลงวัดดีปูเถ่าไว้ไว้
ๆกราบปู่กราบปู่
กราบกราบเอากราบลูก
กับปูไว้ไว้
กราบ
เออกราบลง
ปูกับมาปู
เอากราบซะก่อน
กราบลงก่อน
กราบซะก่อนกราบซะก่อน
กราบซะก่อนน่ะ
กราบซะก่อนนี่พ่อก็นั่งอยู่นี่
ปูปูสิให้อัน
กราบซะก่อน
นางวัน
กราบแล้ว
กราบ
กราบ
กราบผมเห
เร็ว
เร็วๆ
รอแล้ว
พ่อมึงก็กราบน่ะกราบเร็วๆ
เอาไว้เบิ่งพ่อจะกราบเร็ว
พ่อก็กราบ แม่ก็กราบกราบ
กราบน่ะไหว้ปู่น่ะ
เอาไว้เอาไว้
เร็วๆ
เร็วเร็วเร็วเอาเอาเร็ว
ก็ได้ อ้าวปูจกหาหยังอีกบัดนี้เฮ้ยยูโรคือมีเป็นจังซั่นนอ ฮะ ฮะยูโรคือวางซั่นนอ
เมื่อไหร่เด้อครับเด้อ
ไว้ไว้หวัดดีเอานะปูหวัดดีเอานะปู
สวัสดีครับ
ฮ้วย มาซั่วแท้บาดนี้
มาสวยแห้งแท้
บ่หวัดดีเอา
ครับครับ
กราบก่อน
กราบเอากราบปู่
ก้มหัวลงก้มหัวลง
ก้มหัวลงก้มหัวลงครับ
กราบลง กราบลง
กราบลง
กราบ ก้มหัวลง กราบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยาเอาสวัสดีครับยา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยา
เออบ่
เอามาสั่นตัวไหนนะมา
สวัสดีครับยาก่อนเร็ว
เอาเอาไว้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 
อืม
เอา
บ่อยากเอาไปหนีพามันเมือ
โอ้มันพอแล้วมันพอแล้ว
หนีพามันเมือ มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอาละ
ครับครับ
หวัดดีดีดีเร็วๆหวัดดี
เอาเดี๋ยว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 เมื่อเลย
บ่ครับดอกเอาโลดเอา
อ่าเอาจับเอาจับเอา
หวัดดีกะเมือเร็วๆ บ่อยากเอา
มันพอ
บ่อยาก
ฟังฟัง
หวัดดีแล้วก็เมือเร็วๆ
ฟัง เก็บเก็บเห็ดมาใหม่เด้อ
ครับ
เก็บเห็ดมาให้ย่าใหม่อะ
ครับ
โอ้ยจู่ตาสั่ง
เอาไปเมื่อ
นั่นหมีคือว่าเอาหมี
เอาสิผ้าเมื่อนี้เอาอยู่
เอาอยู่บ่หมีนี่
ไปเอาหมีไป
เอาเอาหมีมานำเอา
นี่น่ะเอานิ้ว
เอามี
เอาหมี
นี่น่ะ
โอ้ย
โอ้ยมาสวยแห้งแต่สู ไป
อ่ะนั่งลง
เขาสิเขาสิเฮ็ดหยังนั่นจะเฮ็ดเขา
อ่ะเอาเมื่อเมื่ออ่ะ
เอา
กลับเด้อคร
เอาฟังมันโจ
เอาเดี๋ยวคัรับผม
บ ครับ
ครับ
เอากันเมื่อ หาทองก็ให้มันหมาน
ครับ
เอา สู้ลูกบักกัน
เอาปัวให้วันนี้ปัวให้
เฮ้ยมันอยากเอาน้ำปูค่ะ บัดมาปัญญา ปัญญาได้หลายแหละ
ปั่นไหมล่ะ โอ้โหปั่นอีก
ไปเมื่อฝนจิตกห้าม
ไปคนที่ห้าม
ไป
เอา
ไปเออไป
กลับเด้อค่ะ
อ่าไป
ดีครับจบ
คนที่ห้ามไป
ไปเอาไปอยู่นี่
ไปกันนี่มีจังเอามาให้
จังเมื่อ มีอยู่มี
จะสุดอันเอามาแม่ละบาท
จะไปยังลงย่างเอา
มันสิรับได้บาท อยากนอนอยากนอน
เออบ่นอนก็บ่นอน
เอา เอาเอาคือบ่เว้าม่วนๆสั่นบักลาสิมื้อหายายบ่
ครับ
ได้อยู่ผู้เดียวครับ
บ่อย่ามาเด้อคันเป็นแนวนี้เด้อเด้อหน้ากะขี้ลายซะแหละขี้ซัวๆซะแหละจังนี้โลกกิน <laughs> โจกูเอาให้แนวไหนมันจะเอาใส่จังซั่นเนาะ
ใจแน่นอน
ไปหนีเมือ
กระเป๋า ไปไปฝนสิตกห้ำบายบายยาเนี่ยลูกอะบายบา
ราคาลง บ๊ายบายนะ
ยจุ๊บจุ๊บให้เบิ่งแน่จุ๊บให้เบิ่งแน่
โอ้โอ้
สตาร์ทอ่ะสตาร์ท
เพื่อ
เอ้ย
เพื่ออิหยังนั่นซ้ำนั่น
ปูแน่ บายบายปูหลาแน่
สตาร์ทซ้ำนั่นน่ะ
ข้างหลังข้างหลังบายบายข้างหลัง
บ๊ายบายปู
โอ้
บ่สิมาหันหลังบ๊ายบายอยู่นี่บ่
จุ๊บปูแน่
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บหันไปทางอื่นได้ไหมล่ะปู
หันไปทางที่ละบ้าน
จุ๊บไปเออ
อู้
แม่มึง ปีซัว
มาหยังนี่ ฮะ มาหยัง
ห่วยก็มาเบิกกระเป๋า
มาเอาอิหยัง
มาเปลี่ยนไว้ตัว
<laughs>
เพิ่มเติมเงินไว้ตัว
เอาสวมหัวบ่ค่ะ
เอาสวมเอาจั่งบ่ได้แกล้ง อิหยัง
บุ่ม
โอ้ อุ้มก็ถอดออกเอารวมกันเหลือวงเดียวพอ
ว้า ห่วยเอาใส่แขนโดดแล้วว่ะ
<laughs>
ยัง
เอาใส่แขนโดดแล้วบ่านี่ อันน้องถือ ก็ บ่อยากอันนี้บ่ มันซ้ำกันกับตัวนั้นเนาะ
บ่ได้ แม่นบ่ได้ แต่ตอนนี้น่าจะได้แบบสวมแบบพอดีอะนะคะ
พอกัน
สวมสะดวก
โอ้คือคืออันคือคืออันเข้าอันของปลอมแต่กันมันใหญ่
มันมันซ้ำกันกับเส้นแรกนะคะที่แม่ใส่เมื่อกี้แม่นค่ะแต่ว่ามันคนละลาย
ตัวนี้มันบ่ คนละลาย
จ้ะตอนนั้นน่ะตันกว่า
เปลี่ยนเอาอิหยังแหน่บัด <laughs>
เปลี่ยนสลึง
เอออิหยังอีกบัด
อันนี้บาท
<laughs>
อันนี้อีหยัง แหวนเท่าใด
แหวนสลึงหนึ่งจ้ะ
แหวนแหวนกับ กับหู
จักบาทบาด
สอง
อย่างละสลึง
ฮะ สองหมื่นสามเอามาเงิน
กับธนาคารอยู่นี่
โอ้
เอาไหนล่ะค่ะ ขอให้มาไล่กลับคืนมาหา
บ่ใส่
หลายกว่าเก่า
<laughs> เอาใส่เอา
แม่เป็นธนาคาร บาทนี่สาธุ เป็นใบน้องท่องไหลกลับ มาไล่ของนี่ถ้าได้ไปสองแสน
แว่น แว่นก็บ่ออกโอ้ ก็แว่นเอาออกแหน่ยามสูบนั่นเออเอา อิหยังแหน่บาดตุ้มหูก็เปลี่ยน เอาเซาจ่มบาด
ขอให้มาไล่กลับคืนหลายกว่าเก่าเด้อ
ไปล่ะพี่น้อง ไปขึ้นรถบาด โอ
ว่าของจริงจ้ะ
้ เจ้รวยพู้นเดะ <laughs> ไปล่ะพี่น้อง เปลี่ยนทองให้ย่างเลาะตลาดละบาด จะพากันมาหยัง มาหยัง
จะเอาไปไหน
มาหยังนี่
ซื้อสูตร
มาเฮ็ดฮะ
นี่
บ่จักขึ้นมาแนวใด
ซื้อสูตร
เอาไปไหน
ฮะ บ่จักขึ้นมาแนวใดไสล่ะเมียรวยไปไสล่ะ
เอานี่มา
ฮะ
แม่รวยซื้อกับเขา
โอ้ยอิหยังน่ะเอาขึ้นมาแหมคือโยนไปทั่วแท้
เจ็บบาทซะบ่เนาะ ซะบ่เนาะ บ่ได้เบิ่ง
พาคุณแม่มาเปลี่ยนทองครับพี่น้องนะครับ ข้อยถ่ายคลิปผิดทีแรกถ่ายทางตั้งเออบ่เป็นหยังอุตส่าห์เบิ่งเอา <laughs> ที่
เอาโทรศัพท์ไปยกมา
ห้างทอง อิหยัง เยาวราชเลิงนกทา
เดี๋ยวนางหลาคือกันน่ะ
ครับ
ไปขึ้นไป
เดี๋ยวเจอกันสิ้นเดือนนะครับวงใหญ่นะครับมื้อนี้พา คุณแม่เพิ่นมาตลาด จ่มแต่โดนละแต่ปี
ไปขึ้นไปจะปิดไว้ไป
ก่อนแล้วล่ะ
ว่ามาถึง
จ่มว่า
เบิ่งแล้วมันสิขวมเด้อเบิ่งเด้อน้ำหวานสิขวมได้อลูกถือสิ
แม่อยากเปลี่ยนแหวนแม่อยากเปลี่ยนตุ้มหูแม่อยากเปลี่ยนสร้อยเออมื้อนี้พามาเปลี่ยน
สิ ไปขึ้นไปไป
ทำภารกิจให้เสร็จนะครับเดี๋ยวต่อไปก็สิได้
ไปออกไปข้างๆแล้ว ไว้ด่า
ลุยต่อวงใหญ่นะครับก็สิบ่ค่อยได้มาบ้านแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็รอให้เอ่อผม
กัด กับกันนะ
ผมเกิดเนาะพี่น้อง
ที่ แท่งปากเอาไว้สักก่อน
<laughs> เพราะฉะนั้นผมเกิดนะครับรอให้ครบจักจริงๆก็
น้ำนะแล้วมันจะขวม
ว่าสิรอให้ครบจักสามเดือนล่ะจั่งสิไปวงใหญ่นะครับแต่ว่ามัน
น้ำรถแรง
งานช่วงนี้ก็คงสิ รถแห่ก็
สูงด้วยนะมัน
ว่างหลายๆนะครับก็เลย ก็นุชกับบอสเพิ่นก็เลยว่าอยากให้มาลองเอ่อลองลองมัดหัวเบิ่งเอาก็ได้บ่ต้องใส่หัวมอญนะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่ก็สิไปหาหมอก็จั่งสิถามหมอเบิ่งว่า เราสามารถที่จะทำแบบนี้แบบนี้ได้ไหมนะครับ เผื่อมันบ่เกิดจั่งใดคันเราลื่นความเพิ่นก็เทื่อมันบ่เกิดเพิ่นบ่เคลมให้เดะ <laughs> นะครับเอาเดี๋ยวอีกสิ้นเดือนเจอกันครับนะครับสิ้นเดือนเจอกันนะครับ